เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะครับ ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงห้าสิบนะฮะมีการแจ้งเหตุเข้ามานะครับที่ถนนเอเชียขาขึ้นนครสวรรค์ช่วงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ และเหตุนั้นก็คือเหตุไฟไหม้รถยนต์ทหารนะครับที่กำลังทำการขนจักรยานของนักแข่งต่างชาตินะฮะ สามสิบเก้า คันนะครับ เป็นจักรยานประเภทถนนทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะเตรียมเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในประเทศไทยที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ และเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไง ตอนนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้าง เดี๋ยวผมสรุปมาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่อยู่ในแวดวงจักรยานเนี่ยก็อาจจะพอทราบนะครับว่าเราเนี่ยกำลังมีการจัดงานแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบห้า นะครับที่บริเวณจังหวัดพิจิตรแล้วก็พิษณุโลกในวันที่ เจ็ดถึงสิบหก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าก็จะมีนักแข่งนักปั่นนะครับจากหลายๆประเทศเนี่ยบินเข้ามาแข่งขันในประเทศไทยกันหลายประเทศมากๆเลยนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เรียกได้ว่ากระชั้นกับงานแข่งมากๆนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงบ่ายวันที่ห้าเนาะแล้วก็วันที่เจ็ดเนี่ยเขาจะเริ่มแข่งขันกันแล้ว มีเวลาอยู่แค่วันกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนที่ไม่ได้ติดตามเกี่ยวกับจักรยานเนี่ยเขาอ่านข่าวก็อาจจะจบไปเพียงเท่านั้นเนอะอ่ะรถขนจักรยานไฟไหม้อ่ะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บก็จบไปเนาะแต่วันนี้ผมอยากจะมาพูดในมุมมองของคนที่รักการปั่นจักรยานแล้วกันนะครับ แล้วก็พอจะเข้าใจว่าความเสียหายครั้งนี้มันค่อนข้างใหญ่หลวงมากๆนะครับ ความเสียหายที่ผมจะพูดถึงเนี่ยผมอยากแบ่งออกมาเป็นสองอย่างนะ ข้อแรกเนี่ยผมอยากพูดถึงความเสียหายของมูลค่าของตัวจักรยานหรือสินค้าต่างๆนะครับ แน่นอนเรารู้อยู่แล้วจักรยานระดับแข่งขันเนี่ยผมมองเลยต่ำๆนะครับคันหนึ่งต้องมี สองแสน อัพขึ้นไปทั้งนั้นนะแล้วก็ตามรายงานข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามีทั้งหมดประมาณ สามสิบเก้า คันเนาะมูลค่าถ้าถ้าตีไป สามแสน บาทอะไรอย่างเงี้ยแบบคร่าวๆเลยนะมันก็เกิน สิบ ล้านบาทไปแล้วนะครับกับสิ่งที่ไฟไหม้พรากไปแล้วนะฮะเมื่อกี้ผมได้ฟังทางไลฟ์ของโค้ชตั้มเองก็ได้ทราบว่าในนั้นเนี่ยนอกจากจักรยานมันก็ยังมีอุปกรณ์อื่นๆอีกด้วยนะอย่างเช่นอุปกรณ์ service หรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการแบบสำรองหรือก็เรียกได้ว่ามีอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยอยู่ในนั้นด้วยไม่ใช่แค่ตัวจักรยานนะครับนั่นก็ทำให้มูลค่าความเสียหายนั้นมันก็ยิ่งมากขึ้นไปอีกนะครับส่วนที่สองที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยมันคือความเสียหายในส่วนของโอกาสของนักแข่งแล้วกันนะครับแน่นอนการเดินทางไปแข่งต่างประเทศเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงอะเนาะนักกีฬาเหล่านี้เขาต้องฟิตซ้อมกันอย่างมากเลยนะครับกว่าจะพร้อมกว่าจะพีคเพื่อที่จะมาแข่งขันรายการที่แบบใหญ่ๆแบบนี้ได้นะครับผมได้ลองไปอ่านข่าวของทางโค้ชคนเวียดนามเนี่ยเขาก็บอกว่าเออนักกีฬาเขาทุ่มเทมากๆเพื่อที่จะมาแข่งงานนี้นะครับในช่วงวันหยุดตรุษจีนหรืออะไรที่ผ่านมาเนี่ยคือนักกีฬาไม่มีใครได้หยุดได้พักทุกคนตั้งใจซ้อมเพื่อที่จะมาแข่งในงานนี้มากๆสำหรับตัวผมมองว่าความสูญเสียด้านโอกาสมันประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเหตุการณ์มันก็ดันมาเกิดขึ้น ในประเทศไทยของเราใช่ไหมครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องรู้สึกรู้สึกแย่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างตัวผมเองผมก็รู้สึกแน่นอนแหละมันไม่มีอะไรดีเลยกับสิ่งที่ที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุนะครับทีนี้ผมก็แน่นอนในประเทศไทยผมก็ต้องติดตามโค้ชตั้มเนาะอยากดูเหมือนกันว่าโค้ชตั้มแกจะมี action หรือว่าอะไรแล้วก็ทางสมาคมของเราเนี่ยมี plan ที่จะช่วยเหลือเขายังไงนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเนี่ยตอนนี้คือวันที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยคือสิ้นวันที่หกนะผมได้เห็นข้อมูลเห็นการทำงานการดำเนินงานของทางโค้ชแล้วก็สมาคมเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมแบบคือโคตรตื้นตันใจเลยนะครับว่าสิ่งที่มันสามารถทำให้กับนักกีฬาชาวต่างชาติที่เขาเกิดความเสียหายเราสามารถทำอะไรให้เขาในช่วงเวลาสั้นๆได้แบบมันเยี่ยมยอดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอเล่าให้ฟังโดยคร่าวๆแล้วกันนะช่วงประมาณเก้าโมงเช้าของวันนี้นะครับวันที่หกกุมภาพันธ์เนาะผมเห็นโค้ชตั้มเนี่ยได้ทำการไลฟ์นะฮะต้องบอกว่าโค้ชตั้มเนี่ยจริงๆเขาก็เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเนะเขาเขาประสบอุบัติเหตุที่เขาแข่งขันล่าสุดนะครับคือสุดยอดมากๆที่ที่ยังแบบทำในเรื่องนี้ได้นะครับว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยนักกีฬาอย่างสูงมากๆโค้ชตั้มเองก็ไลฟ์แล้วผมเองก็ได้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับหลักๆคือโค้ชตั้มออกมาเล่าถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่าโอเคมันก็มีเนี่ยแหละครับตามข่าวเลยก็คือรถทหารขนจักรยานมาเนี่ยแต่โค้ชตั้มบอกว่ารู้สึกจะมีจักรยานจริงๆอยู่สามสิบสองคันนะครับแต่ว่าอาจจะมีเฟรมสำรองหรืออะไรเพิ่มเติมอีกก็รวมๆมาเป็นทั้งหมดประมาณสามสิบเก้าเนาะรวมถึงอุปกรณ์อื่นๆล้ออะไหล่นะฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีพวกหมวกกันน็อกรองเท้าอื่นๆอีกมากมายนะครับที่อยู่ในรถคันนั้นที่ไฟไหม้ไปทุกอย่างในรถก็คือไปหมดนะครับโค้ชตั้มหลักๆก็เล่าสถานการณ์ให้ฟังว่าโอเคมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะแล้วตอนนี้สิ่งที่โค้ชตั้มเขาทำเนี่ยคือเขาก็พยายามประสานหน่วยงานต่างๆนะครับเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่โค้ชตั้มต้องการคือการหารถจักรยานประเภทถนนมาให้นักแข่งเหล่านี้ยังสามารถที่จะแข่งต่อไปได้นะครับซึ่งโค้ชตั้มเองก็พูดถึงหลายๆบริษัทที่ยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับเอาจักรยานมาจากที่ต่างๆนะครับรวบรวมกันมาให้มีทั้งจากบุคคลอื่นๆด้วยนะครับซึ่งณตอนเก้าโมงเนี่ยโค้ชตั้มเองก็บอกว่าจักรยานเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเพียงพอต่อนักแข่งแล้วนะครับแต่ว่าปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ที่ยังเกิดขึ้นคือหมวกรองเท้าแล้วก็ลูกบันไดนะครับซึ่งสามอย่างเนี้ยผมแบบเข้าใจดีเลยว่ามันมันจะหายืมเนี่ยมันคงยากมากนะครับเพราะว่าต่างคนต่างไซส์ต่างรองเท้าจักรยานมันมันยากมากเลยนะที่จะหาให้มันตรงไซส์ของใครคนใดคนหนึ่งแล้วจะไปหยิบยืมจากใครอะไรอย่างเงี้ยโค้ชตั้มก็เหมือนประกาศเลยว่าเออใครพอมีอะไรแบบส่งมาเลยแล้วเดี๋ยวใช้งานเสร็จจะส่งกลับคืนให้ทุกคนนะซึ่งอันนี้ผมก็รู้สึกว่าโหมันมันค่อนข้างยากและเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆเลยนะครับโค้ชตั้มก็พูดอีกอย่างหนึ่งว่าโอเคในส่วนของเสื้อผ้านักแข่งเนี่ยตอนนั้นโค้ชตั้มเองก็ได้คุยกับทาง เอฟ ทู พี แล้วก็มีทาง Triple S นะครับซึ่งทั้งสองบริษัทเขาพร้อมที่จะตัดเย็บเสื้อให้นักแข่งจากต่างชาติได้ใช้ทันเวลาแข่งนะครับซึ่งอันนี้ก็โอ้โหแบบมันสุดยอดมากๆนะปกติถ้าเราพูดถึงการสั่ง custom เสื้อจักรยานเนี่ยมันมันคงไม่ได้ต่ำไปกว่าแบบ สองถึงสาม สัปดาห์หรือเกือบเดือนนะฮะอันนี้สองที่นี้บอกว่าตัดให้ได้เลยภายในวันสองวันนี้สุดยอดจริงๆเลยครับทีนี้ผ่านจากที่โค้ชตั้มไลฟ์สดไปได้ อีกแค่ สอง ชั่วโมงนะครับ ตีไปประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าของวันที่ หก โค้ชตั้มก็ได้โพสต์ประกาศอีกอันหนึ่งว่า ตอนนี้ได้รับอุปกรณ์ทุกอย่างครบถ้วนแล้ว เฮ้ย ตกใจมาก ผมตกใจมากว่า เพียงแค่ สอง ชั่วโมงเนี่ย มันมีการช่วยเหลือหรือได้รับการ support อะไรยังไงมาไม่รู้แต่ สอง ชั่วโมง สามารถที่จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมให้กับนักกีฬาต่างชาติได้ใช้แข่งขันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะทั้งจักรยาน หมวกกันน็อกรองเท้าลูกบันไดอะไรต่างๆ ที่เมื่อกี้ผมคิดว่ามันน่าจะยากมาก สอง ชั่วโมง ครบจบปิดประเด็นสุดยอดไหม ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ผมเองก็โอเคเฮ้ยสถานการณ์มันแบบจบแล้วมันดีมากเลยนะ คือโอเคแหละมันมีความสูญเสีย แต่ว่ามันก็กลับมีข่าวดีที่เราหยิบยื่นเข้าไปช่วยเหลือนักกีฬาเหล่านั้นได้นะครับ ผ่านมาเนี่ยจนช่วงประมาณหกโมงเย็นเนี่ยโค้ชตั้มเองครับก็โพสต์คราวนี้โพสต์ยาวเลยในเพจของแกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมอยากจะขออนุญาตอ่านให้เพื่อนๆฟังเลยว่าโค้ชตั้มแกโพสต์อะไรบ้างนะครับ ในโพสต์นี้ต้องบอกเลยว่าผมอยากอ่านให้ทุกคนฟังเลยว่ามีองค์กรไหนบ้างนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือ อันนี้ผมอยากชื่นชมจากใจของผมเลย แล้วผมก็เชื่อว่าชาวไทยทั้งหลายก็อยากที่จะขอบคุณทุกคนที่มี involve ในการช่วยเหลือในครั้งนี้มากๆนะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะ โค้ชตั้มนะครับกล่าวว่านะล่าสุดตอนนี้ขอขอบคุณบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับทั้ง Cycle Sport Sport for Life World Bike Amon Bike Hero Bike Specialized Thailand Les Bike Kase Thailand นะครับที่ระดมรถใหม่มาให้เลยนะสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ มีทั้ง Merida Giant Specialized Wilier Bianchi Trigon Canyon แล้วก็ Kase ด้วยนะครับ ก็ได้จัดจักรยานระดับแข่งขันมาให้นักกีฬาได้ใช้งานให้ทันท่วงทีนะครับ รวมทั้งโค้ชตั้มก็บอกว่ารวมทั้งมีจักรยานของโค้ชเองด้วยนะครับโหสุดยอดรวบรวมได้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า คันนะครับ ซึ่งก็น่าจะเพียงพอสำหรับนักกีฬาทั้ง สิบแปด คนแล้วครับ คือจะให้เขาเลือกเอาเลยตามใจชอบก็คือเตรียมจักรยานเผื่อไว้ให้เลยแล้วก็ไปเลือกใช้เอานะครับ รวมถึงจักรยาน ที ที อีก เจ็ด คันนะครับโค้ชตั้มบอกว่ามีจ่าเยิ้มไซเคิลมาเนียพิษณุโลกให้มาอีก สาม คันนะครับสำหรับการแข่งขันทีม Mix Relay ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ เจ็ด นะครับ แต่ทีนี้อ่าอันนี้โค้ชตั้มพูดถึงประเด็นที่ผมเป็นห่วงก็คือหมวกกันน็อกรองเท้าแล้วลูกบันไดล่ะ มันไหม้ไปหมดเลยกับรถนะครับ จะเอาจากที่ไหนอ่างานด่วนเลยครับ ท่านนายกสมาคมเสหมึกนะฮะสั่งซื้อให้ใหม่จากบริษัทฮะฮงนะครับในราคาพิเศษ ซึ่งหมวกจากสิริวัลกรุ๊ปสั่งมาเลย สิบแปด ชุดให้กับนักกีฬาทั้งหมดนะครับ จัดส่งด่วนถึงคืนนี้มาพร้อมกับรถทั้งหมด ยี่สิบเก้า คันด้วยสำหรับผมก็คือโค้ชตั้มนะก็ได้ประสานงานทุกช่องทางระดมทีมช่างนะครับไป set up รถเพื่อให้เพื่อนนักปั่นชาวเวียดนามลงแข่งขันได้อย่างสมบูรณ์ เราแข่งขันในเกม แต่เราก็เหมือนพี่น้องกัน อุบัติเหตุครั้งนี้มันใหญ่หลวงมากครับ แต่มันก็เกิดขึ้นมาแล้ว ถ้ามัวแต่นั่งเสียใจไม่ทำอะไรเลย ก็คงไม่ได้แข่งขันกันพอดี สถานการณ์ตอนนี้เพื่อนเราได้แข่งแน่นอนครับโอ้โห สุดยอดจริง อันนี้ก็คือแถลงการจากโค้ชตั้มช่วงเวลาประมาณ หก โมงของวันที่ หก กุมภาพันธ์นะครับ นี่สิ น้ำใจความเป็นชาวไทย ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งองค์กรหรือว่าร้านค้าจักรยานต่างๆในประเทศไทยนะครับ รวมถึงบุคคลต่างๆที่หยิบยื่นเข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้เนี่ย ผมว่านี่มันคือแสดงความสามัคคีที่ยิ่งใหญ่มากๆของชาวไทยเลยนะ แล้วผมแบบคือผมรู้สึกตื้นตันใจแทนคนไทยทุกคนในประเทศมากๆนะครับว่าเออวันหนึ่งเนี่ยมันเกิดเหตุร้ายในประเทศของเรานะครับเป็นเป็นการแข่งขันกันด้วยนะ แต่เราเองก็แสดงความรับผิดชอบที่ดีนะครับและหยิบยื่นเข้ามาช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยไม่เสียโอกาสไปฟรีๆและเขาก็ยังร่วมแข่งขันกับเราได้ในวันที่ เจ็ด นี้เป็นต้นไปนะครับนั่นแหละอยากจะขอขอบคุณทุกๆองค์กรทุกๆบุคคลที่มีส่วนในการช่วยเหลือครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะสมาคมจักรยานประเทศไทยแล้วก็โค้ชตั้มด้วยนะครับที่ดำเนินประสานงานทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้นะครับผมก็ไม่คิดว่าจะมีใครหรือหน่วยงานไหนทำได้เร็วเท่าเท่าสมาคมแล้วก็โค้ชตั้มแล้วนะครับจากข่าวร้ายก็กลายมาเป็นข่าวดีนั่นแหละฮะก็ขอจบการอัปเดตสถานการณ์ในวันที่ หก กุมภาพันธ์เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเรามาติดตามงานแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ให้กำลังใจชาวไทยและชาวเวียดนามไปด้วยกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ